Replication
DNA เป็นสายโพลีนิวคลีโอไทด์สองสายมาต่อกัน โดยจะจับกันด้วยพันธะไฮโดรเจน โดยจับกันตรงเบสคู่สมที่มีเบส A เบส T ที่ใช้พันธะไฮโดรเจนแบบ2พันธะ แล้วก็เบส G เบส C ที่ใช้แบบ3พันธะ โดยพันธะไฮโดรเจนจะมีความแข็งแรงมากๆมากกว่า โดยระหว่างโพลีนิวคลีโอไทด์เนี่ยจะจับกันด้วย phosphodiester bond ซึ่งเป็นพันธะที่จับกัน2ของนิวคลีโอไทด์แต่ละนิวคลีโอไทด์
DNA replication คือเอนไซม์เฮลิเคสเข้ามาทำลายพันธะไฮโดรเจนทำให้ DNA คลายเกลียว
ไพรเมส ซึ่งเป็นเอนไซม์จะเข้ามาทำการเติมนิวคลีโอไทด์สายสั้นๆ เพื่อกำหนดจุดเริ่มสังเคราะห์อาร์เอ็นเอ โดยจะเริ่มสังเคราะห์จากทิศทาง 5 ไพรม์ไป 3 ไพรม์เท่านั้น
ดีเอ็นเอโพลีเมอเรสจะทำการจับคู่เบสคู่สม แล้วจับไปเรื่อยๆ ในทิศทาง 5 ไพรม์ไป 3 ไพรม์โดยจับ A T C G U A ไปเรื่อยๆ
ต่อมาคือสาย lagging strand โดยสาย lagging strand ถ้าเราจำได้มันคือการ สั่งไม่ใช่การสังเคราะห์มันคือการเอา DNA อ่ะสาย DNA มาต่อกันเรื่อยๆใช่ไหมแบบต่อเนื่อง ซึ่งสาย lagging strand ทำไม่ได้เนื่องจากเป็นทิศ5 prime เป็น3 prime เราจะกำหนดจุดเริ่มจากทิศ5 prime และจะเอา DNA เนี่ยไอ DNA polymerase เนี่ยจะเข้ามาต่อจะเป็นสายสั้นซึ่งสายสั้นเราจะเรียกว่าโอกาซากิ fragment
และนี่คือการจำลองไปเรื่อยๆของสาย lagging strand โดยเอนไซม์ไพรเมสกำหนดจุดเริ่มและโพลิเมอเรสต่อไปเรื่อยๆ
มาก็จะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่า DNA polymerase 1 โดย DNA polymerase 1 เนี่ยจะเข้ามาเอา RNA ของส่วนที่เป็นตรง DNA ออก แล้วก็เอา DNA เข้าไปใส่แทน
ไลเกสจะเข้ามาเกาะโอกาซากิแฟรกเมนต์เพื่อทำให้ดีเอ็นเอกลายเป็นสายเดี่ยว
ต่อมาขั้นตอนนี้เรียกว่าขั้นตอน transcription ซึ่งเป็นการถอดรหัสสายของ mRNA เพื่อที่จะเอาออกต่อ เพื่อที่จะไปทำการสังเคราะห์โปรตีนต่อนะ ไอ้ส่วนที่เราเห็นสีขาวๆก็คือจุดเริ่มที่เราจะเรียกว่า promoter region แล้วก็จุดสุดท้ายที่เราจะเอาก็คือ terminator region โดยทั้งสองจุดนี้จะเป็นสองจุดที่เรากำหนดเอาสำหรับในขั้นตอนแรกจะมีเอนไซม์ออกมาคลี่เกลียวแบบเดียวกันกับของ replication เลย โดยมันจะทำการทำลายสายพันธะไฮโดรเจนบอนด์เหมือนกัน เพื่อที่จะทำให้ DNA คลี่ออกมา ต่อมามันก็จะทำการนำ RNA เข้ามาต่อกับสาย DNA โดยจะเริ่มจาก 5 prime ไปทาง 3 prime เหมือนกัน โดยทีนี้จะมีการเปลี่ยนไอตัวเบสที่มาต่อด้วยสายของ RNA เนี่ย ถ้าเป็นตัว G ยังต่อกับตัว C แต่ถ้าเป็นตัว A เนี่ยจะเปลี่ยนจากตัว T เป็นต่อกับตัว U แทน โดยทำอย่างนี้ไปเรื่อยจน ไปถึงจุดที่เรียกว่า terminator region หรือว่าจุดสุดท้าย ทีนี้หลังจากที่เราได้ปุ๊บสาย mRNA เนี่ย มันก็จะทำการหลุดออกมา แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าสาย DNA ที่เราได้มาเนี่ยมันยังไม่สามารถเอาไปทำได้ โดยเราต้องทำการเติมสารเข้าไปก่อน โดยเราจะเติมจากทั้งสาย 3 prime และสาย 5 prime โดยเราจะเรียกส่วนที่ไม่ใช้ว่าอินทรอนส่วนที่ใช้เราจะเรียกว่าแอ็กซอน โดยสายที่เติมไอ้ตรงเจ้า 5 prime เนี่ยจะเป็นสายของเบสกัวนีน ส่วนที่เติมตรง 3 prime จะเป็นสายของ เบสตัว A ต่อมาก็จะมีการนำ เจ้าสาย RNA ในส่วนที่ไม่ใช้ออก ก็คือส่วนอินทรอนที่บอกไปเมื่อตอนแรก หลังจากที่เราได้สาย RNA ที่เราใช้แล้วเนี่ย เราก็ทำการปล่อย RNA ออกไปทาง nuclear pore ให้ออกไปตรง ไซโทพลาซึมเพื่อที่จะทำการทำ RNA translation โดย RNA translation เริ่มจากการนำเอาสาร mRNA เนี่ย แล้วก็จะมีไรโบโซม หรือที่เราเรียกว่า rRNA หรือไรโบโซม RNA เนี่ย จะเข้ามาเกาะกับไอ้ตรงเบสที่ต้องใช้ ทีนี้นี่คือตารางที่ทำให้รู้ว่าไอ้เจ้า RNA ที่ต่อกันเนี่ยที่เบสต่อกันเนี่ย มันจะสามารถแปลเป็นโปรตีนชนิดใดได้บ้าง โดยสิ่งที่เรียกว่า tRNA หรือ transfer RNA เนี่ยจะมีการเริ่มนำกรดอะมิโนมายังจุดแรก ซึ่งจุดแรกที่จะเริ่มคือจุดที่มีเบสที่ชื่อว่า AUG โดยเบสตัวแรกที่เป็น AUG เนี่ยจะต้องสังเคราะห์ด้วยเบสเมทไทโอนีนเสมอ โดยขั้นตอนนี้เราจะมาดูกัน
DNA translation.
โดยขั้นตอนแรกของ DNA translation หรือว่าการถอดการไม่ใช่การถอดการแปลรหัสโปรตีนเนี่ยก็จะมี RNA ที่เป็นไรโบโซมเนี่ยเข้ามาจับ แล้วก็จะมี tRNA นำเอากรดอะมิโนเนี่ยเข้ามาต่อไปเรื่อยเพื่อแปลรหัสโดยอย่างที่บอกจะเริ่มมาจากตัว AUG อันนี้คือหน้าตาของ tRNA ที่นำอะมิโนที่เป็นก้อนเนี่ยเข้ามาต่อ ไปเรื่อยเริ่มจาก AUG เมทไทโอนีนไปเรื่อย แล้วจุดสุดท้ายมันจะจบตรงที่มี UAG UGA แล้วก็ UUG โดยทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยจนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายก็คือจุด stop ซึ่งจุด stop จะไม่ได้กรดอะมิโนเพิ่มแล้ว แล้วเราก็จะได้สาย ของกรดอะมิโนหรือก็คือโปรตีนมานั่นเอง และโปรตีนที่ได้เนี่ยก็จะไปใช้ต่างๆ